สวัสดีครับ มื้อนี้มา พาบ่าวโมมาซื้อไก่เด้อมื้อนี้ ไก่บ้านบ่ หัวหน้า
ไก่ไก่เหนียวไก่เหนียวเพื่อนไก่เหนียว
ไก่เหนียว อยู่ตลาดบุ่งหวายเนาะ เนี่ยไปซื้อไสนี่
ห่างไงที่กินมันจะ
ใส่ไก่เหนียว
เขาก็มาดิ
พุ่นอยู่พุ่นอยู่ข้างนอกพุ่น
บ่ โอ้แต่ว่าผมไม่ข้างผม ปล่อยมันให้
ฮะ
ผมไม่ซื้อข้าง
นี่
ใช่มาข้างนอกคุณบอก
เออ มีร้านเดียวอยู่หั่น
บ่ว่า
อันอยู่หั่น แม่น ไก่บ้านก็มี
Okay.
ใช้ไก่เหนียวมึง
ไก่ไก่ตัวจะบาทครับ โลละบ่
โลละค่ะโลละ
โลนึงจะโล
รบกวนค่ะ
ครับโลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเด้อ
ไก่บ้านเท่านี่
แม่ค่ะแม่บ้านค่ะ
เดี๋ยวสั่งสั่งตัวนี้ก่อน
ตัวนี้อยู่ที่โลครึ่งค่ะสองร้อยสิบบาทนะสองร้อย
เอาตัวนึงก็ได้ครับ
นี่ ไก่เหนียวใช้ไก่เหนียวมึง
ไก่เหนียว ไก่บ้านนี่น้ำนี่แซ่บ
เอาไปเฮ็ดยังนี่ จบเนาะ พอบ่
ต้มต้มต้มเดี๋ยวไปซื้อปลาหมึกก่อน
ไปไป
ตัวบาทละเดี๋ยวสามบาท ปลาหมึกอย่างนี้แพงกว่าเดี๋ยวไปซื้อข้างปลาหมึกดีกว่า ต้องไปซื้อปลาหมึก
หืม
ข้าง
ซื้อ
ปลาหมึกก่อนเป็นโลเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ช่องเก้าผมซื้อข้าง คือยังไง
ว่าอะไรยังเลยอ่ะ จะบอกได้ใครไปลง YouTube อยู่อ่ะ
แมนแมนครับต้มไก่บ้านเสียหมู
เออเออเออ
ไอ้ปลามันสมงามเนาะ เอาอิหยังนี่
ข้างปลาหมึก เอาข้างปลาหมึกนะครับจักโลหนึ่ง หางเบิดเลยตัวหาง
เออหางเบิดทำหางเอาใส่กันบ่ล่ะแหนเบิด
เอาข้างนี้ได้โลหนึ่งครับ
เออมันได้โลนึง
ตีจักตัวโลนอนนี่
ตัวใหญ่ตัวหน่อย อ่าโลนึง
หอยแครงบ่คือตัว
พวกหอมรวมพวกนั้นซื้อไปนำ
เอาใจยังไงเนี่ย เจียว
จักแหล้ว เขามีต้มก็มีตะไคร้อิหยังไปเอาอยู่พู้นบ่ ของเรายังไง
เอาไปส่ง
นี่กบโลนี่กินข้าวเดียว ไรเหรอเอาไรไป ได้ยังไง บ่าวหมู่พามาซื้ออิหยังอีกบุนี่
ตาเนี่ย
ซื้อกุ้งมา
โอ้หนวดเนาะ นี่คือพ่อหนวด
อือ
หนวดสิคือบ่นอหนวดหนวดมึงหยัก สดๆนี่บ่ครับ สดบ่ หนวดจักโลนึง
โอ้ยหนวด
หนวดมึงหยัก
มึงเนี่ย เดี๋ยวอยู่ตลาดบุ่งหวายเนาะ อ่า
ไปโทรมาเนาะ
อีกแล้ว
บอกกันได้โทรมา โล อยู่ตลาด เออเออเออ
ซื้อของอยู่
เอายังเนี่ย ไก่ได้ ถามแล้วเนี่ยไก่ได้ตัวเดียวได้ตัวละโลเครื่องไก่บ้าน ไก่บ้านไก่บ้าน จะมีปลาหมึก เออเอาน้ำแข็งอย่างเดียวบ่ เออ โอเค
ร้อยหนึ่ง
ต่อย
ได้หยังแหน่มื้อนี้เด้อไอ้เบิ่งนี่ติ
หนวดมึกหนวดมึก
หนวดหมึก
ไก่บ้าน
เออ
วันนี้ข้างปลาหมึก
เอาเลย
พร้อม
<laughs> พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวกับแก้วพร้อมแล้ว
A few moments later.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เห็นแขนเห็นแขนเนาะ
ขอชิมน้ำต้มไก่สมุนไพรเด้อ
เอาบ่าวเชียงลองชิมเบิ่งครับ
Okay.
บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ